สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบหมวกหมูนะครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ที่ 6,100 นะครับ เดี๋ยวจะยิง หมวกหมู มันไปไหน ยิงโดยการเก็บเลเวลแบบตัวๆนะครับ ไม่ได้ฟาร์มล่างนะครับ โดย Archer Level 51 นะครับ ประมาณสัก 30 นาที จะดูว่ามันได้สักเท่าไหร่ 6,100 นะ โดยประมาณ ครึ่งชั่วโมงมันก็จะได้ประมาณ 4,000 4,000 ถึง 5,000 นะ ประมาณเนี้ยสำหรับ การยิงตัวๆนะ เพราะว่าอัตราการฆ่าไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ คนที่รู้แล้วก็ผ่านนะ คนที่อยากรู้ก็กดรีคลิปไปตอนท้ายๆดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งดูเสียเวลา สำหรับคนที่อยากดูคลิปดีๆมีประโยชน์ก็แนะนำช่องอื่นนะครับ เช่นคุณไอซ์กมลเวพวกคุณอะไรเนี่ย มีคนชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว YouTube กมลเวคุณไอซ์อะไรเนี่ย ข้อมูลค่อนข้างแน่นมากนะครับ แล้วทำคลิปเยอะมากนะครับ ผมเองก็ไปดูพวกข้อมูลของพวกสายกิโยตินที่ผมเล่นอยู่ ในพวก คลิปวิดีโอช่องเหล่านั้น เพราะว่าเขาทำมามีคุณภาพ สำหรับผมทำช่องเล่นๆนะครับ มีก็ทำไม่มีก็ไม่ทำนะช่างมัน ไม่เครียด บางทีถามมาก็ไม่ตอบนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะตอบอะไรตอบไม่ได้ แต่ว่าไม่รู้ก็กระไรอยู่ก็เลยเงียบ หรือบางคนถามมาไอ้เกมที่เลิกเล่นไปแล้วเงี้ย <laughs> เกมปัจจุบันเล่นอยู่ยังงงเลย ยังแบบจำไม่ค่อยได้เลย คำนวณไม่ถูกเลย โอ้ อันนี้เด้งมาเท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้มัน 6,900 มันเด้งมาเท่าไหร่เนี่ย ถึง100ป่ะ เดี๋ยวขอคิดกัน <laughs> เมื่อกี้มัน 6,910 ใช่ไหม นี่มันเด้งมาเท่าไหร่เนี่ย 90 97 โอ้โห ตาย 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 มันเรทต่ำนะครับ มันเรทสูงก็มีนะ แต่มันเด้งมา 910 เอ้ย 99 97 โอ้ เด้งมาได้ นี่ผมคิดถูกเนี่ย ฮาเลยนะ แหม ออกผลทีออกมา 97 นี่มันพอกับหมวกหนูเลย หมวกหนูมันออกน้อย ออกยาก ติดยากนะครับ หมวกหมูมันออกเร็วกว่านะ อ๋อ มาอีก 200 260 แหม เอ้าขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย260เมื่อกี้ นี่ขึ้นมาร่วม800ป่ะ700 700กว่า มันกระโดดอย่างเงี้ยนะไอ้เรทต่ำๆเนี่ยมันออกแต่ว่าไม่เยอะนะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณ500 500 400 500ที่จะได้นะครับ สำหรับเงินหมวกหมูนะหมวกหมูนะไอ้หมวกหนูเนี่ยหนูม่วงเนี่ยเคยไปลองแล้วไม่คุ้มเลยนะ <laughs> ได้ประมาณ200ต่อครั้งแล้วก็ออกยากติดยากมาก ผลที่จะออกยากมาก ผมลองแล้วนะครับลองแล้วไม่ใช่ว่าไม่เคยลองลองแล้วครับ ไม่คุ้มอย่างแรงไม่คุ้มอย่างแรงเพราะว่าหมวกหมูเนี่ยอย่างน้อยเห็นเขาขายหลักล้านนะครับหลักล้าน ออกก็ไม่ดีเสือกขายแพงอีก อันนี้มาอะไรมาอีก100เดียวแหม ทำไมมัน ให้มันน้อยจัง โอ้ให้มาอีก400กระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอน ยังไง โอ้เด้งไปนู่น 9,300 มันไปยังไงของมัน เริ่มจาก 6,900 พูดเยอะๆเดี๋ยวลืม 6,910 เดี๋ยวพอผ่านไปสัก5นาทีลืมมันขึ้นเท่าไหร่วะ มันเริ่มจากตรงไหนวะลืมจริงนะครับลืม นี่แกไปเล่นขี้แน่ๆเลย ชงกาแฟก็ลืม <coughs> เอากาแฟไปชงไว้หน้าหม้อ เตาน้ำร้อน 5 ชั่วโมงผ่านไป นึกได้กาแฟไปไหนอยากกินกาแฟจังเดินหากาแฟ เดินหาถ้วยจะไปชงกาแฟ เดินไปเดินมานึกได้เราไปเตรียมเอาไว้นี่หว่า ยังไม่ได้ชง <laughs> เสียบน้ำร้อนไว้5 ชั่วโมง แหม เจริญละ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นสไตล์การเล่นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาแล้วก็คุณภาพดีเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ที่ดีนะครับไม่มีปัญญาครับจบนะฮะ เลยแนะนำว่าถ้าเราต้องการดูของดีๆเราก็ไปช่องอื่นนะครับ ไม่ต้องสนใจช่องนี้ ถามว่ามันไม่ดีแล้วทำทำไมสนุกครับทำเล่นไม่ได้เครียดกับมันนะฮะ ผมคนทำยังไม่เครียดแล้วคนดูมาเครียดเรื่องอะไรฮะ เราเลือกดูเอานะครับเลือกดูเอาอยู่ที่เรานะฮะ ของมีให้ดูก็ดู ของมีให้เลือกก็ต้องเลือกดูให้ดี ถ้ามีเสื้อผ้าที่ดีๆอยู่สัก 2-3 กอง จะเลือกกองที่มันแย่หรือเปล่า มันก็ต้องเลือกกองที่ดีใช่ไหมครับ คลิปวิดีโอก็เหมือนกัน อันไหนมันไม่ดีก็อย่าไปดูมัน พวกหนังเนี่ย โอ้โห มึงใส่โฆษณาเป็น10 จุดอะไรมึงบ้าหรือเปล่า ไม่ดูมันนะ หรือถ้าดูก็จะไปหาโปรแกรมที่มัน เป็นโปรแกรมปิดโฆษณามันไม่โชว์ มันไส้ มีครับ มีเยอะแยะ โชว์นัก ไม่ดูมันซะเลย ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอยู่ในคอมเนี่ยก็จะมีนะ แต่ว่าในมือถือเนี่ยก็จะมีแอป เหมือนกันนะครับ แอปที่บล็อกโฆษณา ดูผ่านเว็บพวกแอปพวกนั้นก็จะไม่ดูโฆษณา ไม่ได้ดูโฆษณา ไม่งั้นเนี่ยเจอโฆษณาเยอะจนเกินไปมันเอียนจริง ไม่ไหว ฟังอะไรดูอะไรกำลังเพลินเพลิน มีโฆษณาอีกแล้ว หรือบางทีจะกดเข้าไปดูเนี่ยเห็นแถบเหลืองแล้วแบบหมดอารมณ์นะครับ หมดอารมณ์ เพราะฉะนั้นก็เลือกนะ เลือก แม้ว่ามันจะมีคุณภาพมันจะดี แต่ว่าถ้ามันมากเกินไปมันก็ไม่ไหวนะฮะ เดินมั่วซั่วไม่เจอมอนหรือว่ายังไงเนี่ย นี่ผ่านมาแล้ว7นาทีนะครับ โดยประมาณ โอ้เวลอัพ เอาวิ่งหัวสั่นหัวคลอนมาทีเดียว ใส่เอจิไปก่อนนะครับ ตอนนี้เด็ก 60 ผมว่าพอเพียง ต้องการหลบแล้วตอนนี้กับยิงเร็วขึ้นนะครับ ยิงให้มันเร็วขึ้น เด็กเอจี99นะ ไม่เล่นอย่างอื่นนะไม่เล่นลักเลิกอะไร งูเงอ ไม่ต้องออกขึ้นไปคลาส2ค่อยว่ากัน นะนั่นตั้งใจว่าแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เล่นนะ แอดเล่นหลักๆนี่จะเป็นเล่นกิโยตินนะครับ แต่ว่าไม่มีของก็เลยแบบ ไปเรื่อยๆนะเหนื่อยก็พัก เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่น ส่วนใหญ่จะหนักๆที่การพยายามเดินตลาดหาของมาขาย ด้วยการจับของถูกมาขายของแพงนะครับ ก็เพราะอย่างนี้ถึงจะพอมีเงินซื้อบวก9นะครับ จู3แมงนะครับ แล้วก็ ปากดูดเลือดนะครับ ที่มีแค่2ชิ้นนะตอนนี้ หลักต่อไปก็อยากซื้อก็คือพวกชุดออฟนะครับ กับพวก หลักๆก็คือหมวก ไลเวิร์ดโคตรแพง เซิร์ฟนี้ขายอยู่ที่120ล้าน หมวกไลเวิร์ดถ้าไม่ได้ก็อาจจะไปหาวิธีอื่น ที่จะได้ ประหยัดเงินขึ้น เดี๋ยวก็ดูก่อน โอ้ขึ้นมาหมื่นแล้วเหรอ อันนี้ถือว่าออกดีแฮะ รอบนี้นะ รอบนี้ เดี๋ยวต้องคำนวณตอนท้ายนะครับ จะคำนวณประมาณ 30 นาทีนะครับ บางทีช่วงต้นออกดีนะ ช่วงหลังๆนี่หายเงียบกริบ ปาร์ตี้นะครับ ต้องครบ 13 ครบ 12 นะครับ ถึงจะดีที่สุด ก็จะมี 1 ตัวเป็นสาย buff heal นะครับ หรือว่า 2 ตัว แล้วที่เหลือจะเป็นบูนะครับ บู 10 ถึง 11 ตัวนะครับ ก็ทุกคนขยันเนี่ยจะเร็วมากๆ ต้องบอกทุกคนขยันนะ บางคนก็ขี้เกียจอู้นะครับ แอบหลบมุมนั่งนู่นนี่นั่น เมียซักผ้า เช็ดขี้ให้ลูก ซึ่งชีวิตจริงไม่เคยทำอ่ะ แต่พูดไปงั้นนะ พิมพ์ไปงั้นนะ แล้วก็อยู่ตั้งนานไม่เคยที่จะอยากไป นู่นนี่นั่นซื้อข้าวอะไรมึงก็ปิดคอมแล้วก็ ออฟไลน์ไปสิ ก็ต้องมาซื้อข้าวตอนที่มึงมานั่งปาร์ตี้กับคนอื่นเขาเนี่ยนะ เซ็ง แล้วก็บางคนก็ไปหลบมุมนู่นนี่นั่น <laughs> สูบบุหรี่ โอ้เยอะนะ เจอเยอะ ทุกคนเล่นก็คงจะรู้นะ ซื้อข้าวซักผ้าล้างจาน เมียสั่งให้ซักผ้า เมียสั่งให้ไปดูลูก ชงนมให้ลูก โอ้ย พ่อพระ พ่อตัวอย่าง โถ อีฮา จริงๆทำหรือเปล่า ถ้าทำเนี่ยจะสาธุเลยนะ ใครได้สามีแบบนี้นะแหม จริงๆคือไม่ครับ อ้างไว้งั้นน่ะ คนที่เขาจะไปจริงๆเขาจะออฟไลน์ไปนะ หรือว่าปิดเครื่องไป หรือออกปาร์ตี้แล้วไป เพราะว่าปาร์ตี้มันก็หาไม่ยากนะ ในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย โอ้ยหาง่าย ปาร์ตี้ แต่มาเจอพวกนี้เขาก็เบื่อเขาก็ไป แล้วก็เรียกว่ามารยาทของแต่ละคนก็ต่างกันนะครับ เก็บสิพ่อ <coughs> สำหรับในขั้นเวลต่อไปนี้ผมก็ต้องไป ถ้าผมไม่เข้าดันนะครับ ไม่เข้าดันออก เพราะว่ามันเยอะ แต่ว่ามันเข้าถึงตัวเร็ว ก็จะไปที่นู่นครับ หนอนดิน เพราะว่าเป็นธาตุที่แพ้ธาตุไฟ ธนูไฟ ก็จะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าอัพ AGI ไปมันก็จะเร็วขึ้น กว่าจะเข้าถึงตัวเนี่ย ก็อาจจะโดนโจมตีหนึ่งครั้งก็อาจจะหลบได้นะครับ โอกาสที่จะฆ่าได้สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีหนอนดิน แล้วก็จะมีเจ้าตัว ไซแมนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวกิ้งก่า แต่เน้นหลักไปที่หนอนดินซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีบอสตัวหนึ่งบอส แต่บอสตัวนี้ก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ มันคือไม่โหด ไม่วิ่งเข้าใส่ทันที ยังพอที่จะหลบหนีวิ่งหนีได้นะครับ ไม่เหมือนออกฮีโร่นะครับ ถ้าเข้าเครือข่ายเมื่อไหร่แล้ว มันเร็วมากนะครับ มันเข้าถึงตัวเร็วมาก วิ่งไม่ทัน บางทีเดินเดินไปเจอเนี่ยปิ๊กตัดสินใจเนี่ย แป๊บเดียวไม่ทัน ตายแล้ว มันกระโดดถีบสองหน้า สองเท้า เอา เมาส์ก็ <laughs> ขยับมือไม่ค่อยเก่ง แก่แล้วนะ ตามเรื่องนะครับ ไม่ใช่ professional ถอดโล่ออกจะดีกว่า จะตีไวกว่า ตีไวกว่าจริงนะ ถอดโล่ออก แต่ว่าบางคนก็อยากได้ความทนทานของ การป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่ว่า สไตล์ ถ้าอยากตีเร็วก็ต้องเอาโล่ออกนะครับ ใส่มีดมือเดียว จะตีเร็วกว่า สปีดในการเร็วมันจะเร็วกว่า ถ้าใส่โล่ดีๆ มันจะป้องกันเพิ่มขึ้นดีกว่า ไม่นะ วิ่งครับ เอา วิ่งมาแถวบอส ไม่เอาสิ จำได้ว่าบอสมันอยู่แถวนี้ เดี๋ยวขอวิ่งไปที่อื่นก่อน เดี๋ยวจะพัดจะผูไปเจอมันกระโดดถีบหน้าหงาย ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 14 นาทีนะครับ เริ่มแรกที่ 6,910 นี่น่าจะได้เท่าไหร่ 4,000 แล้วนะ เดี๋ยวก็ยิน เปลืองยานะพี่ พี่มาลุมผมทำไม ผมไม่ได้เนื้อหอมขนาดนั้น ลุมอย่างกับหนุ่มเนื้อหอม ซุปเปอร์สตาร์ ไม่ถามสักคำ เดี๋ยวสัก 20 นาทีก็พอมั้ง ไม่ไหวละ ตอนนี้มันร้อนด้วย ผมไม่อยากเปิดเครื่อง ผมอยากเปิดช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ แต่ผมมาเปิดเครื่องช่วง เที่ยงๆ รู้สึกมันร้อนในห้องไม่มีแอร์ เดี๋ยวเหลืออีก 5 นาทีคงพอนะครับ เดี๋ยวคำนวณเอา โดยประมาณ เพราะว่าพวกนี้มัน เขาเรียกอะไร มันไม่ตายตัวอยู่แล้วนะครับ มันแกว่ง มันแล้วแต่ดวง แล้วแต่โอกาส เพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ดูโดยคร่าวๆนะครับ ไอที่ฟาร์มให้ดูก็ให้ดูแล้วนะครับ คนอื่นเขาทำคลิปไว้เยอะแยะก็ลองไปพิมพ์หาเอานะครับ ลองดูเป็นตัวอย่างเราอยากได้อะไร บางทีเราอยากได้แต่ว่ามันไม่คุ้ม เพราะว่าความเป็นจริงกับความอยากมันต่างกัน เราอยากได้มาเฮ้ยมันน่าจะเพียงพอที่จะเป็นค่าธนูนะครับ ต่อรอบในการไปฟาร์มไปเวลก็น่าจะได้สักหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย คิดอย่างนั้น แต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับ โอ้โห เมื่อกี้เป็นปาร์ตี้ ช่วงไม่มีคนเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาปาร์ตี้ได้ มันไม่มีคน ปาร์ตี้ที่คุ้มค่าก็นะ 2คนมันก็คุ้มแล้วปาร์ตี้ เพราะว่า2คนมันก็50-50 ถ้าขยันทั้งคู่นะ มันก็โอเคอยู่ ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งคุ้มนะครับ เพราะว่ามันจะได้โบนัส แม้ว่าส่วนหารเนี่ยมันจะน้อยนะครับ 12 คนเนี่ยมันหารแค่ ตัวหนึ่งนี่เราจะได้แค่ประมาณ 24% หรือ 20% เนี่ยผมจำไม่ได้ แต่ว่าโบนัสเนี่ยมันได้โบนัสเปอร์เซ็นต์ของ monster ซึ่งปกติเนี่ยจะเป็น 100% ใช่ไหม แต่ว่าถ้าปาร์ตี้ครบ 12 คนเนี่ย monster 1ตัวมันจะมีโบนัสนะครับ เพิ่ม EXP ของมันเนี่ยเป็น 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ถ้าเทียบกับ 300% เนี่ย เลเวลที่เราได้เมื่อเราเป็นปาร์ตี้ 12 คนนะครับ อันนี้คร่าวๆนะ ไอเรื่องตัวเลขไม่ค่อยเป๊ะนะ ปาร์ตี้ 12 คนเราก็จะได้แค่ 20% หรือ 25% เนี่ย ถ้าบวกกับ monster ที่มันคูณโบนัสให้เนี่ย ก็เท่ากับว่าเราจะได้ประสบการณ์ร่วม จริงๆแล้วก็คือ 60% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมันเลยเร็วมากๆนะครับ เร็วมากๆ เส้นปาร์ตี้ตัวนี้ถ้ามันให้แค่ประสบการณ์ 100 เนี่ย เลเวล 12 คนนะครับ เราก็จะได้แค่ 25 นะ ขอตี 25 แล้วกันนะครับ เคยไปดูแล้วแหละ แต่ผมก็ลืม 25 เนี่ยก็จะ ได้ต่อ1ตัว แต่ว่าพอครบปาร์ตี้ 12 คนเนี่ย โบนัสมันจะเพิ่มขึ้น จากตัวที่มันให้แค่100เนี่ย เราจะได้โบนัสเป็น 300 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่าไหร่ไม่รู้ละ ตีสัก300 นะ ตัวนี้มันก็จะเลยมีประสบการณ์อยู่ที่ 300 นะครับ คราว300 นี่ถ้าเราตีเราได้ 25% เนี่ย มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ประมาณ 50-60 นะครับ มันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณคิดแล้วเนี่ย เร็วมากๆ ถ้าปาร์ตี้ครบแล้วปาร์ตี้ขยันนะครับ ปาร์ตี้ขยันนะ ไอปาร์ตี้อู้อู้เอื่อยเอื่อยเฉยๆแบบนั่งมั่งหลบบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เร็ว แต่ถ้าปาร์ตี้ขยันจะเร็วมากๆ แบบว่าเปอร์เซ็นต์นี่จะเด้งเห็นเห็นเลยนะฮะ เห็นเห็นเลย ขนาดเลเวล 99 ขึ้นไป 100 ขึ้นไปนะ เปอร์เซ็นต์ยังเห็นอยู่ นะครับ เด้งอยู่ โอเค ตอนนี้ 18 นาทีนะครับ เหลืออีก 2 นาที เงินค่อนข้างจะดีนะครับ ดูมันจะดี นี่ได้มาร่วมเท่าไหร่แล้วเนี่ย 6,000 7,000 แล้วนะ แต่ว่ามันโอกาสดีนะ ครั้งนี้รู้สึกว่าโอกาสดี มันไม่ได้ดีอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ โอ้ วิงผมหมดเหรอ โอเค ผมก็ว่าทำไมวิงไม่ไป วิงไฟอิง ลืมเติมวิงเหรอ เอ้ย มีนี่หว่า เราก็เติมมานะ อ๋อ วิงฟรีหมด เหลือแต่วิงที่ต้องใช้เงินมันก็เลยไม่ขึ้นโชว์ โอเค ปั๊มหมด เอาอีกตัวไปเอาแป๊บ เน็ตตกมาก เก็บสิพ่อ เดินยึกยึกยักยักเอา จิ้มไม่ค่อยโดน มือไม่ค่อยดี หรือว่าตาไม่ดี ยังไง ล้มเหลวในการตีบวก12 หมดเงินกันไปเท่าไหร่ครับเนี่ย 20 แล้วครับ โอเคครับ พอ เดี๋ยวผมจะขอหลบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเดินทางไป หลบเข้าถ้ำก่อน เราก็จะออกจากปาร์ตี้ ในระหว่างทางก็ขอยิงมันไปด้วย เพื่อไม่ให้เสีย รอบนะครับ มาโกโก้อะไรแถวนี้ บ้า แล้วก็เดี๋ยวจะถอดหมวกคืนด้วยนะ ไม่ทดสอบแล้ว พอแล้วสำหรับหมวกหมู เอาไปวางขาย ซื้อมา3ล้าน หย่อน1 มันขาย29999 เดี๋ยวไปขาย4ล้าน 4ล้าน5 ถ้ามีคนเขาขาย4ล้าน5ก็จะขายชนราคาเขานะ เพื่อจะได้ไม่ตัดราคากัน โอ้ โอเค เส้นทาง ที่จะไป หลบมุม ค่อนข้างไกล เราก็จะไป โอเค ถอดหมวกนะครับ แล้วก็ ขอบคุณเขานะครับ แล้วก็ออกจากปาร์ตี้นะครับ ขอบคุณครับ โอเคหลบนะครับ เอาคำนวณเงินนะครับก็ได้ ตอนที่มีเริ่มแรกคือ 6,910 ตีซะ 7,000 นะครับ 7,000 3,000 6,000 ได้มา 6,000 6,600 โดยประมาณนะครับ 20 นาทีได้ 6,600 รถมาส่งปูน หมาเฮาโอเค ประมาณ 20 นาทีนะครับ 6,600 ถือว่าไม่ขี้เหร่ แล้วก็โอกาสออกดีเหลือเกินในจังหวะนี้นะ ผมเคยล่ามันอยู่ประจำก็ไม่ค่อยจะดีอย่างนี้นะครับ มันจะประมาณ 30 นาทีมันจะได้ประมาณ ไม่ถึง 4-5,000 หรือบางทีก็ 8,000 9,000 เงี้ย มันจะขึ้นลงลงขึ้นลงลงเงี้ย เพราะฉะนั้น 20 นาทีตอนนี้เนี่ยมันได้มา 6,000 เนี่ยถือว่าสูงอยู่นะครับ ถ้าใครได้สูงกว่านี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วกัน ถือว่า <laughs> มันออกดีไหม กว่าจะคุ้มราคาก็คิดเอาแล้วกันนะครับ สำหรับหมวกหมูที่มันมีราคาอยู่ที่ 4 ล้าน ซื้อมายิ่งสูงยิ่งไม่คุ้มทุนนะครับ ก็คิดเอา นะครับ แต่ว่าถ้าซื้อไปใช้เล่นๆ หรือว่ามีเงินเหลืออยากซื้อติดตัวไว้ ไปฟาร์มอยู่แล้วขยะอยู่แล้วหมวกเราไม่ได้ใช้อะไรที่มันดี หรือว่าไม่ได้ใช้หมวกกล่องที่มัน drop ของขวัญก็เอาเป็นเงินนี้ก็ได้นะก็ได้ โอเคครับ ทดสอบครั้งที่3นี้คงพอแล้วนะครับสำหรับหมวกหมูนะครับสำหรับหมวกที่ใส่การ์ดหนูนี่ไม่ทดสอบให้ดูนะครับ เคยซื้อมาใช้แล้วรู้สึกว่า ไม่ถูกใจอย่างแรง แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้หมวกหนูม่วงนะครับ ถ้าคิดจะใช้นะครับ ตัดทิ้งไปได้เลยนะ โยนใส่ถังขยะไปเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ